ออกมาแล้วดูที่ว่าลูกผมจะเอาชนะไม่ได้ได้หรือไม่ได้ได้หรือไม่ได้ครับต้องถามใจเจ้าแม่พาขวัญเจ้าแม่พาขวัญยิ่งผายยิ่งดียิ่งผายยิ่งแรงครับแต่โลดผลจะไล่ตามไล่ตามทันหรือไม่ทันทันหรือไม่ทันเพราะตอนนี้ดูตามสายตาดูตามสายตาเจ้าแม่พาขวัญเจ้าแม่พาขวัญร่องน้ำแดงหนีออกมาแล้วจ้า
เอาครับพาขวัญนั้นต้องการนักเกินครับสำหรับแชมป์สนามนี้ครับเพราะเคยได้แชมป์มาตลอดนามของพาขวัญไหนน้ำของพาขวัญแล้วก็พายสบายครับโลดโผนเห็นว่าไม่ไหวจริงๆครับอัดกับพาขวัญแล้วเหนื่อยเพราะทีมงานทีมงานช่างเอ็มนี่ไม่ธรรมดาทั้งคนทั้งเรือครับแล้วก็ไหลเข้าเส้น
จ้า เส้นชัยกรรมการให้เรือร่องน้ำแดงครับเจ้าแม่ฟ้าฝันเป็นเรือชนะไปในเที่ยวนี้
คู่ที่สองครับไปเลย
ชนะให้ได้ต้องถามใจติยากรครับติยากรจะเปิดโอกาสให้แต่ไม่เพราะไม่ยอดไม่ท้อไม่แพ้พ่อแม่ให้มาเท่าไรใส่ไปเต็มที่ใส่ไปเต็มที่เอาเลยเว้ยจะเป็นลมก็จังมันจะเป็นลมก็จังมันแต่หันไปมองติยากรเปิดไปผายหนีไปแล้วจ้า
เอาละครับใหม่พบจะตามทันไม่ทันเมื่อตียากรนั้นตีนี้อย่างเดียวหัวไม้ได้เปิดหัวไม้ได้เปิดไล่อักกะเหลือระยะทางไม่มากครับเหลือระยะทางแล้วตียากรก็ค่อยค่อยผ่อนไปพายครับโดยเฉพาะใหม่พบก็ผ่อนตามด้วยและให้ลงน้ำแดงพวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
กรรมการตัดสินไม่รอช้าครับตัดสินแล้วลงน้ำแดงเป็นฝ่ายชนะครับ
ร่องน้ำน้ำเบินเปิดไปผายขึ้นมาเต็มที่มาแบบน้ำพุกระจุยกระจายน้ำพุกระจุยกระจายเมื่อฝีผายรู้มือฝีผายรู้มือว่าแล้วโลดผลจนตะยันโลดผลจนตะยันแต่พรวาปีไม่ยอมแน่นอนไม่ยอมแน่นอนเปิดไปผายจะหนีจะหนีเลยเว้ยพรวาปีหนีออกมาแล้ว
เอาละครับพายที่มาเปิดครับดวลกันอย่างนี้นะครับมันซัดกันไม่หยุดมันซัดกันตลอดมันไม่ยอมกันแล้วไม่ยอมกันแล้วจ่าลูกยามนี้จ่าลูกยามนี้แบกยามนี้จ่าลูกนี้แบกกี้ลูกนี้แบกกี้ลูกนี้แบกไปบอกว่าเข้าเส้น
แม็กกี้และไหลเข้าเส้นชัย
เอาละครับพรวาปีนะครับพรวาปีนำไปแล้วหนึ่งเที่ยว
ครับรองน้ำนะเบิร์ดครับแต่ก็เยาวชนชุดนี้เปิดไปผายสู้ตายสู้ตายถวายชีวิตแล้วเว้ยแต่ว่าหันไปมองร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงหวายอยู่พักติดปีกวิ่งหนีไปแล้วจ้า
เอาละครับเราจะพักอย่างที่บอกครับว่าชุดฝ่ายสกัดจากกันของเพชรประดูเพชรประดูผสมกับพี่น้องชาวชาวชาวโวยไผ่ดินเพราะฉะนั้นก็เลยพายไปสบายสบายไอ้เบิร์ดก็เลยคอยปล่อยเรือไหล
เข้า
ไหลเข้าเส้นชัย
เส้นชัย
อ้าวเยาวชนก็สู้ครับเยาวชนสู้ครับ
ขอบคุณครับ โดยเยาวชนครับแหม่สุดยอด
เยาวชนยามูยิ้มนะครับเยาวชนยามูยิ้มนะครับถือ
เจ้าแม่พาฝันเอาชนะมาก่อนครับหนึ่งเที่ยวเที่ยวนี้ก็พยายามเปิดไปผายเปิดไปผายแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยหันไปมองพาฝันพาฝันในร่องน้ำเนินแล้วก็น่าจะเข้าใจกันครับน่าจะเข้าใจกันเพราะว่าเรือมาเที่ยวนี้มันต้องพายเอาชนะสองในสามสองในสามเพื่อเข้าสู่รอบต่อไปครับว่าแล้วเจ้าแม่พาฝันก็เปิดไปพายแบบสบายสบาย
โลดโผนก็ถือว่าโอเคแล้วครับเข้ามารอบสี่ล้ำรอบสี่ล้ำที่ทำมือไปเป็นถ้วยระดับใหญ่ๆก็ถือว่าสิ้นสุดแล้วครับเป็นการดีที่สุดแล้วสำหรับโลดโผนตอนนี้โลดโผนยอมแล้วครับยอมแล้วว่าเข้าไปชิงระดับสามก็ได้ขอให้ขอให้ขอให้คู่ต่อสู้ มีโอกาสแล้วกันนี่ครับน้ำใจของชาวเรือครับสู้ได้สู้สู้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรยาก
ครับว่ากันใหม่ครับ
ครับกรรมการตัดสินร่องน้ำน้ำเงินครับคุณไว
ครับเจ้าแม่ฟ้าฝันครับว่าน่าจะเปิดโอกาสให้ตีดากรเข้าไปสู่รอบต่อไปแน่นอน
ครับการชิงชนะเลิศเรือเจ็ดใบครับก็อย่างที่บอกครับผมเคยบอกเสมอว่าเป็นกีฬาที่พายแล้วเหนื่อยที่สุดครับคือพายเรือเมื่อมันเหนื่อยนะสู้ไม่ได้ในเที่ยวแรกเที่ยวสองก็คงไม่ที่จะตะบี้ตะบันพายครับเอาตัวแรงเอาตัวเองเอากำลังทั้งหมดไปชิงอันดับสามก็ถือว่าไม่เสียหายครับส่วนชิงชนะเลิศชิงชนะเลิศกับเขาไปชิงกันเราไปชิงที่สามมันก็จะสนุกอีกแบบหนึ่งแล้วก็เข้าเส้นชัย
เส้นชัยครับขอบคุณครับ
เอาเลยครับคู่ที่สาม
กรรมการให้ร่องน้ำน้ำเงินครับเรือตีดากรปีไม่ยนไม่จ้อไม่แพ้ครับเปิดใบพายร่องน้ำน้ำเงินหวังที่จะเอาชนะเที่ยวที่สองหวังเอาชนะเที่ยวที่สองไม่ยอมให้มีน้ำสามไม่ยอมให้มีน้ำสามแต่โลกผลจะยอมไม่ยอมยอมไม่ยอมแต่มองด้วยสายตาพรวาปีหนีมาแล้วจ้
เก้า
เอาครับเรือคอนวาปีเรือหลวงพ่อครับหลวงพ่อลงยันมาแล้วว่าต้องชนะทีมงานจ่านุทีมงานจ่านุแปะพันลังบอกว่าเอาไปเถอะเราหลังศูนย์ในการสู้ได้สู้สู้ไม่ได้อย่าว่าผมนะคะขอโทษค่ะ
า จ้า ครับขอบคุณพรวาปีและโลดผลครับ
ตอนนี้ พรวาปีไปรอชิงชนะเลิศอยู่แล้วนะครับมาจะได้เจอกับใครระหว่างวายุภักษ์กับเยาวชนยาโม
ครับแต่ในนามของเยาวชนยาบูจากจังหวัดปัตตานีครับขอทำหน้าที่ของเยาวชนให้ดีที่สุดเปิดเดินชายเจอมากับพี่ใหญ่ขอเก็บประสบการณ์ก่อนนะครับในนามของวายุภักษ์วายุภักษ์เห็นน้องเปิดใบพายขึ้นมาก็เข้าใจครับวิถีเรือมันก็ต้องพายครับนักกีฬาก็ต้องพัฒนากันต่อไป
ครับเรือจากบางกำลำนี้ก็ถือว่าสุดยอดครับช่างเองครับต่อได้สวยครับต่อได้สวยชุดพายบรรยากาศจากกันครับในนามของชุดเบิร์ดครับก็ถือว่าพายแบบธรรมดาครับก็ค่อยพายมาเยาวชนนั้นยอมรับครับว่าข้อนะอาจจะไม่ถึงครับต้องยอมรับครับถ้าพายหลายเที่ยวไม่ไหวเหมือนกันเลยก็ต้องปล่อยให้ทีมงานของนายนาของเอิร์ธเข้าเส้นชัยไป
ครับผมกรรมการไม่รอช้าดูดูที่ว่านราธิวาสจะอยู่ในร่องน้ำตะเบินครับเทศบาลสามนราธิวาสเจอกับทีมหานเพชรดือลั่นเพชรดือลั่นอยู่ในร่องน้ำแดงเพชรดือลั่นไม่ย่นไม่ย่อไม่ท้อไม่แท้ครับเราเลยเว้ยเปิดไปผ่านแต่เทศบาลสามบอกว่าที่ห้าก็ยังดีครับที่ห้าได้ค่ารถกลับบ้านได้ค่ารถกลับบ้านแต่ว่าเพชรดือลั่นจะยอมหรือไม่ยอมจะยอมหรือไม่ยอมว่าแล้วถ้ากูเปิดไปผ่านใครจะอยู่ใครจะไป
พออย่างนี้แล้วพายกันมันเฉียบนะครับพออย่างนี้แล้วพายกันมันเฉียบนะเอาละครับทั้งคู่ยังตัวดีไม่ของยังยังตีเสมอกันมายังไม่จบ ให้เรา ให้กันไม่จบเอาแล้วพวดพวดเท้า
เส้นชัย
อย่านันครับน้องนันให้ดีนะน้ นั้นอย่าบ้านใครบ้านมันนะ
เออ
ไม่รู้ นี้มาแรงแสงนี้จะหนีได้หรือไม่ได้ชิงชัยเปิดไปผายเปิดไปผายแล้วเว้ยร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงจะแรงไม่แรงจะแรงไม่แรงมองด้วยสายตาสุวรรณพิพัฒน์สุวรรณพิพัฒน์หนีออกมาแล้วหนีออกมาแล้วสุวรรณพิพัฒน์กระโดดหนีแล้วเว้
เอาละครับสุวรรณพิพัฒน์ไม่สนใจแล้วครับไม่สนใจสิงห์ชัยแล้วไม่สนใจแล้วแล้วกระชากหนีแล้วกระชากหนีหัวฟ้าจะเปิดหัวฟ้าจะเปิดสุวรรณพิพัฒน์ยังนำอยู่ยังนำอยู่แล้วสิงห์ชัยสิงห์ชัยเคาะดังปุ๊บเบาหยุดให้สุวรรณพิพัฒน์ไหลเข้าเส้นชัย
ย เส้นชัย
เอาละครับ
ครับกรรมการให้เรือร่องน้ำน้ำเงินครับสุวรรณพิพัฒน์เป็นเรือชนะไปครับ
เอาต่อไปชิงที่
ลูดผลในร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเปิดไปผายแรงขึ้นมาแต่ไม่พล็อกไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาครับเปิดไปผายแบบไซส์ก็ขอมาเหมือนกันไม่มีใครยอมใครศักดิ์ศรีแห่งฝีพายเจ็ดฝีพายเท่ากันเที่ยวนี้ที่ว่ามาดูที่ว่าลูดผลจะโจรทะยานโจรทะยานเข้าสู่เส้นชัยสมชื่อหรือไม่หรือว่าจะเป็นไหมพล็อกว่าแล้วโลดผลเรื่องนี้หนีออกมาแล้วจ้า
เอาละครับท่านดูตอนนี้โลดผลได้เปรียบครับโลดผลได้เปรียบใหม่บล็อกครับโลดผลได้เปรียบใหม่บล็อกใหม่บล็อกเสียท้ายครับเสียท้ายหัวเอียงไปหน่อยหัวเอียงไปหน่อยหัวเอียงไปแล้วโลดผลก็ถือโอกาสช่วงนี้เข้าเส้นชัย
เข้า เส้นชัย
เอาครับน้องหยอยครับสลับล่องน้ำให้เขาแต่ปล่อยเรือก้าวมาก่อน
ครับร่องน้ำแดงครับเรือโลดโผนเป็นเรือชนะไปในเที่ยวนี้อยู่ในสายน้ำแดงเจอกับผีบานโลดโผนโลดโผนจะโจรทะยานสมชื่อไม่สมชื่อต้องถามใจครับเพราะเที่ยวนี้ร่องน้ำน้ำเบิดเริ่มมาแรงแสงดีมาแรงแสงได้เลยเว้ยตรงนี้ว่าเที่ยวนี้อะไรจะเกิดขึ้นเยาวชนยามูบอกว่าไม่มีอะไรจะเสียนะครับพวกผมมาหาประสบการณ์มาถึงขั้นนี้ก็ถือว่าดีที่สุดว่าแล้วโลดโผนไม่ย่นไม่ต้องไม่แพ้เปิดไปพายหนีมาแล้วจ้า
เอาละครับโลดผลหนีอย่างเดียวครับเยาวชนยามูไม่ตอบกันไม่สนใจไล่ตามแล้วเยาวชนยามูได้กองแล้วกอดคอแล้วกอดคอได้กอดคอได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้เยาวชนอังกฤษโลดผลหนีเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
น้ำเงินชนะนะครับ
ครับโลดโผนมือเทียบแต่ไม่เพราะว่าอย่างไรจะยอมให้มีน้ำสามหรือไม่น้ำสามที่จะเข้าตำราครับหนึ่งไม่เป็นไรสองกองท่าสามตามตำราเลยครับว่าแล้วโลดโผนจนตะยานโลดโผนจนตะยานหนีหนีออกมาแล้วจ้า
เอาละครับโลดผลหนีอย่างนี้น่ากลัวนะครับเพราะไม่พกไม่พกอัดกันมาไม่พกอัดกันมาไม่ยอมครับไม่พกไม่ยอมไม่พกไม่ยอมแล้วไอ้อัดกันมาจะคู่ยังระเบิดระเบิดกันระเบิดระเบิดกันโลดผลไม่พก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  ไปเข้าเลย
เข้าเส้นชัย
อย่านั้นครับดูให้ดีนะครับบ้านใครบ้านมันแหละ
เที่ยวนี้ในร่องน้ำแดงมาดูที่ว่าร่องน้ำแดงจะแซงได้หรือไม่ได้จะหนีออกไม่ออกเยาวชนยามือไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาครับมาเพื่อหาประสบการณ์มาเพื่อหาประสบการณ์เมื่อมีประสบการณ์ต่อไปอีกหนึ่งปีสองปีต้องเจอกับโลดโผนแน่นอน
เอาละครับประสบการณ์อาจจะช่วยได้ครับสำหรับทีมยะลิงครับยะลิงก็เปิดเต็มที่แล้วเปิดจากเต็มที่แล้วไม่สนใจครับไม่สนใจเคยผ่านมาหลายสนามแแต่มาเจอชุดนี้ต้องยอมได้น้องเอ้ยเพราะไอ้ชุดนี้ไอ้ชุดนี้มันเคยไปพายพิจิตรมาแล้ว
แล้วจ้า ครับกรรมการไม่รอช้าให้ร่องน้ำแดงครับเรือโลดโผนเป็นเรือชนะไปครับโลดโผนก็ชนะไปสองในสามเที่ยวครับโลดปัดเจอกับเจ้าแม่ฟ้าขวัญอะไรจะอยู่ครับใครจะอยู่ใครจะไปต้องถามใจคู่ชิงชนะเลิศเปิดกันมาอย่างนี้เปิดกันมาอย่างนี้บอกแล้วใส่กันเต็มร้อยใส่กันไม่มีใครได้เสียเสียเปรียบตีดากรเปิดไปพัดเปิดไปพัดเจ้าแม่ฟ้าขวัญเจ้าแม่ฟ้าขวัญหนีหนีหนีเลยเว้ยดูที่ตียากรไล่พี่ไล่ที่ไล่ตามขึ้นมาตามขึ้นมาจะทันไม่ทันตอนนี้นะเบิร์หนีไปแล้วจ้า
บอกแล้วครับถ้าอยู่ในเขตจังหวัดสงขลาหาฝันนั้นไม่ยอมแน่นอนครับเจ้าแม่ความฝันไม่ยอมไล่ออกมาแล้วว่าโดนกอดคอกอดกอดกอดที่ดากอดที่ดากอดคอคอความฝันความฝันจะมีโดความฝันมีโดที่ดากอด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 คอเฮ้ย
ไหลเข้าเส้นชัยโอ้โห
โอ้ ย
จานั้นครับจานั้นดูให้ดีนะน้องนะครับจานั้นครับทีม
หัวใจจะวายเว้ย
หัวเรือมันเบียดกันจริงๆเปิดใบผายมาอย่างนี้ครับน่าดูน่าชมระหว่างหวายุพักในสายน้ำแดงเจอกับทีมหารพรวาปีพรวาปีร่องน้ำตะเบินเที่ยวนี้ท่านพระครูวาปีให้กำลังใจอยู่ให้พรอยู่เว้ยพรวาปีย่าอย่างไรร่องน้ำตะเบินจะเอาชนะได้หรือไม่ได้แต่วายุพักยิ่งผายยิ่งแรงยิ่งผายยิ่งแรงจะแทงได้หรือไม่ได้
งานดูให้ชัดนะครับ
เอาละครับเรือว่าข้าบกครับเรือว่าข้ามัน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 ไล่กันมาเรือจากบางกับบางกับไล่มาเรือมากันเรือมาพอบางปีพอบางปีไม่ยอมนะพอบางปีไม่ยอมนะหัวมาน้ำมัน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 หัวมาปีเข้าเส้นชัย
เส้นชัย
เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ย
จาน จานั้นครับแดงหรือน้ำเงิน
เปิดไปผายมาเที่ยวนี้เปิดไปผายมาหวังจะเอาชนะหวังจะแก้ไม้แก้มือให้สำเร็จเพื่อต้องการน้ำสามได้เข้าไปสู้กันอีกหนึ่งเที่ยวแต่แต่ว่าเจ้าแม่ฟ้าขวัญเจ้าแม่ฟ้าขวัญไม่ยอมไม่เจ้าไม่ท้อไม่แท้น่าจะไม่ยอมนะครับน่าจะไม่ยอมแต่มองได้สายตาตียากรว่าอย่างไรตียากรเปิดไปผายหนีหนีมาแล้วจ้า
เอาละครับพาขวัญบอกว่ายังไงยังไงผมขอยุติแล้วกันขอยุติแค่น้ำนี้ไม่ต้องมีน้ำสามแล้วผมอยากกลับระโนดแล้วผมอยากกลับระโนดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาอีกว่าแล้วพาขวัญก็ประจงไปผายชุดสุดท้ายไหล เข้าเส้นชัย
เส้นชัย
แดงครับแดงชนะเอาละครับจะเป็นเที่ยวสุดท้ายหรือไม่ประเภทเก้าฝีพายครับพรวาปีเจอกับวายุพักครับ
กรรมการไม่รอช้า สีร่องน้ำแดงครับ
ไปขึ้นมาหน้าดูหน้าจบเจอกับทีมหารพรวาปีพรวาปีไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาครับวายุพักออกชนะมาแล้วหนึ่งเที่ยวมาดูที่ว่าเที่ยวนี้พรวาปีจะแก้ไม้แก้มือสำเร็จหรือไม่แต่หันด้วยสายตามองด้วยสายตาแล้วเปิดไปผายขึ้นมาเร็ววายุพักเริ่มแดงขึ้นมาแดงขึ้นมาร่องน้ำมาเพิ่มหัวพายท้ายเปิดหนีมาแล้วจ้า
เอาละจ้าเอาละจ้าพอมาปีพอมาปีพายจะลงท้ายจับแดงนิดเลยพอมาปีจับแดงนิดเลยพอจะมาปีพอมาปีนี้จี้จี้ขึ้นมาจี้เลยนี่นี่ปีนี้สามปีนี้นี่นี่เข้าเส้นชัยเอาละเว้ย
เส้นชัย
จากนั้นมีเที่ยวที่สามไหมครับจานัน
ดูไม่ออกบอกไม่ถ ถูกแล้วจ้า
รอผลจาก
มีเที่ยวที่สามไหมครับจานัน
อ่าเดี๋ยวรอตัดสินครับ
น่าจะเป็นแชมป์แต่ร่องน้ำแดงเริ่มแดงขึ้นมาเริ่มแดงขึ้นมาแต่วายุพักไม่ธรรมดาวายุพักตั้งหลักตั้งท่าได้ตั้งหลักตั้งท่าได้แล้วเว้ยเอาเลยเว้ยตอนนี้นายหัวเบิร์ดเปิดแล้วนายหัวเบิร์ดเปิดแล้วแต่พรวาปีพรวาปีหนีไปแล้วจ้า
เอา นาทีได้ตลอดตัวนะพอพอปีพอปีนะคุณจงโดนพอปีก็เข้า
เส้นชัย
น้องบิลลี่กระโดดนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้เรือแข่งทั้งคู่ครับท่านผู้ชม
ครับพรวาปีแล้วก็วายุพักครับเอาแล้วครับน้องบิลลี่กระโดดสองครั้งถือว่าแชมป์อยู่ที่พรวาปีครับ